นี่เธอจะขายเพื่อนทั้งวงการหรือเปล่าวะเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
เก็บไว้
ได้
<laughs> ท่าทางจะเยอะ ฉันว่าคือ seaman แบบแซบๆ seaman สับรางเก่งๆอ่ะก็มีเหอะ
ผู้หญิงที่คนเรือควรหลีกเลี่ยงใช่ป่ะ
เออ เรา
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ปกติเวลาทุกคนเห็นวิวที่เป็นรถแบบนี้ใช่ไหมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในรถนั่นแหละนะ ถ้าอยู่ในรถส่วนใหญ่อะพี่กวางจะมี special guest อะมาตอบคำถามให้เราใช่ปะแต่ว่าวันเนี้ยเราจะให้พี่กวางอะเป็นคนตอบบ้าง
ได้ได้
เออ
อยากรู้อะไรก็ถามมาเลย จะตอบได้เท่าที่ตอบ
<laughs> เธอยังมีข้อมูลปิดบังอยู่เหรอทุกวันนี้
ก็พอมีก็สิ่งเป็นสิ่งที่เธอ ไม่เคยถามอ่ะอืม
อ๋อเหรออืม งั้นฉันเริ่มด้วยคำถามแบบ ทั่วไปง่ายๆแบบสาวๆอยากรู้แล้วกัน คือพวก you อะเป็น seaman อย่างนี้ใช่ไหม you ทำงานในเรืออย่างเงี้ยเราอยากรู้ว่าหนุ่มๆที่เป็น seaman อะปกติอะโดยไม่ปกติโดยส่วนใหญ่อะ
อืม
มีแฟนปะ
โดยส่วนใหญ่
แบบ in relationship นะ
อ๋อก็
แบบว่าคบศึกษาดูใจอะไรเงี้ยหรือมีภรรยามีแฟนอย่างเงี้ยเออ
เอาตอบในแบบ ในส่วนที่
โอ้ย
ปัจจุบันที่เป็นลำที่พี่อยู่แล้วกันเป็นเรือแบบระบบที่พี่อยู่อ่ะ ก็พี่อยู่เรือ supply นะก็คือ เรือ offshore มันก็จะเป็นคนที่มีอายุเยอะอยู่แล้วก็มาหลัก30ถึง40ขึ้นนะมันก็ จะมี
เธอก็ไม่ได้แก่เท่าไหร่30 40
ส่วน
เออ
โดยส่วนใหญ่แล้วสักประมาณ90%อาจจะมีครอบครัวแล้วอีก10%ก็ ที่โสดก็คือจะเป็นพ่อม่ายอะอะไรประมาณเนี้ย
มีพ่อไม้ด้วยเออ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมัยก่อนนะ
เลย
สมัยก่อนที่อยู่เรือแล้วกันเรือสินค้า โสดๆอะจะอยู่ทางนั้นเยอะเพราะว่า เป็นแบบเหมือนกับ คนเรือที่เพิ่งเรียนจบมาอะไรมาเขาก็จะไปเรือสินค้าเรือน้ำมันเรือแก๊สพวกเนี้ย พวกเด็กจบใหม่อย่างเงี้ย ก็น่าจะมีโสดเยอะเพราะว่า จากประสบการณ์ที่อยู่กับน้องๆที่เป็นคาเด็ตพวกนักเรียนฝึกอย่างเงี้ยมาก็คือแบบ ตอนเขาเรียนอยู่บนฝั่งอ่ะเขาก็มีแฟนปกติแหละ แต่พอเขาไปลงเรือใช่ป่ะก็ บางคนก็แฟนอาจจะรอไม่ไหวก็อาจจะมีไปหาไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้น้องๆพวกเนี้ยหลังจากฝึกจากเรือไปปีหนึ่งแล้วอ่ะก็คือเปอร์เซ็นต์โสดเขาก็จะเยอะ นั่นแหละ
แต่นี่ฟังดูอะเอา ก็คือเหมือนกับเรือมีสองประเภทใหญ่ๆ อะไรแบบง่ายๆอะ
อืม
ประเภทแรกก็ที่เหมือนกับ เป็นเรือวิ่งไกลอะถูกป่ะแต่ว่าตอนนี้ที่วางทำอยู่อะเป็นเรือที่ทำงานอยู่ใน
ใช่
ไทยกัลฟ์อะเอออ่าวไทยใช่ไหมเออ
อืมใช่
แล้วเธอกำลังจะบอกว่า คนที่ทำงานในเรือวิ่งระยะไกลแบบนั้นเขาเรียกเรืออะไรนะที่วิ่งไกลๆอ่ะ
พวกเรือสินค้าพวกเนี้ยเพราะว่าเรือสินค้าพวกเนี้ย
เรือสินค้าเออ
อืม
เออเรือสินค้าจะมีเปอร์เซ็นต์คนที่เป็น seaman อาจจะอายุน้อยกว่าและแน่นอนอายุน้อยกว่าก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์โสดมากกว่าถูกป่ะ
ใช่
เออดังนั้นถ้ามีคนทัก IG มาแล้วแนะนำตัวเองว่า เราทำงานเรือนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราเป็นเรือสินค้า ก็คือยังไงมีเปอร์เซ็นต์จ้ะอย่างงี้ป่ะ
มีก็มีเปอร์เซ็นต์โสดเยอะเพราะว่า
เออ
นั่นแหละก็เขาอาจจะอย่างที่บอกว่าบางทีอาจจะเจอแฟนนอกใจอะไรมาจนเขา ก็ต้องไปหาคนใหม่อะไรเงี้ยอืม
อืม แล้วระยะเวลาระหว่างคนที่ทำงานอยู่ในเรือสินค้ากับคนที่ทำงานอยู่ในอ่าวไทยอะระยะเวลาที่เขาไปปฏิบัติงานบนเรือมันใกล้เคียงกันปะ
ถ้าอันนี้พูดถึงแต่ก่อนแล้วกันแต่ก่อนอ่ะ contract เรือสินค้าอ่ะมันจะประมาณ9เดือนถึง11เดือน11เดือนที่บางบริษัทนะ
โอ้ยมอไซค์อืม
เออ11เดือนที่บางบริษัทแต่ว่า เห็นตอนนี้บางบริษัทเขาก็มีประมาณ3เดือนก็มี เออไอ้ไม่ใช่6เดือนพูดผิด เรือสินค้าก็จะมี
อ่าฮะ
ประมาณ6เดือนที่ว่าต่ำสุดแต่ของ offshore อ่ะ
อืม อืมอืม offshore
ก็จะมีสั้นสั้นสุด3เดือน เป็นเรือนะทำงานเรือสั้นสุด3เดือนแล้วก็ยาวสุดประมาณ5เดือน แล้วแต่อาจจะ
เอ้ยมันก็
บวกลบนิดบวกลบได้เดือนนึงอ่ะอืม
ไม่ถ้าอย่างนี้เห็นภาพว่ามันครึ่งครึ่งถูกป่ะถ้าเรือค้าโดยเฉลี่ยก็คือครึ่งปีถึง1
ใช่
ปีอะเฉลี่ยคำแต่ถ้าทำงาน
อืมใช่
offshore คือที่ทำงานในอ่าวไทยอะประมาณ3 ถึง 5 เดือน
อืม
อย่างนี้ละกัน คุยแต่อย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบ เรามีแฟนเป็นคนเรือค้า
อืม
มีก็เหมือนไม่มีเหมือนกันนะเพราะว่าเขาไปทำงานบนเรือแบบเกือบปีอะนานอยู่อะถูกปะ
ใช่ เพราะว่าตอนที่พี่
ตอนนั้นพี่บอลทำงานเรือค้ากี่ปีนะ
โอ้โหตั้งแต่ปี2006อ่ะ
โอ้โหคำถามดักแก่เลยจ้ะ2006ไม่อยากจะลบอย่างเงี้ย อ๋อ
2006ตอนนี้ก็ เกือบ20ปีแล้ว19ปีแล้วอะ
แล้วตอนนั้นมีแฟนปะ
มีโอ้ยก็มีมาตลอดชีวิตอ่ะ
ไม่เคยว่างไม่เคยแห้ง
สมัยก่อนหนุ่มๆก็หน้าตาพอได้ไม่ได้คิดดูขี้เหร่เนาะ
<laughs> ไอคนนั้นมันหายไปไหนวะ <laughs> ไปตามกลับมาเด้
ตามระยะเวลาแล้วหัวล้านแล้วเนี่ยตอนนี้
อืมยกสักเคสได้ไหม เพราะน่าจะมีหลายเคสหมายความว่าเคย in relationship มาหลายรอบหลายครั้งอะยกสักเคสสิ
เอาจะเอาเคสไหนอะต้องบอกมาก่อนว่าจะเอาเคสเริ่มต้นเคส รุนแรงเคสอะไรยังไง
อ๋อ โอ้ยแฟนเก่าคนไหนก็ได้ แฟนเก่าที่ประทับใจอ่ะ
ประทับใจเหรอ คือไอตอนอยู่เรือสินค้าต้องบอกก่อนว่า มันไม่มีความสัมพันธ์อะไรที่นานเลย เพราะว่าถ้าอยู่
หรอ
แต่ก่อนอยู่เรือ9 เดือนนะ แม่ง
อืมก็เดินถือว่านาน
คือถ้าผ่าน6 เดือนได้นี่เก่งแล้วอะแต่ซึ่งมันน้อยมากอะที่จะผ่าน6 เดือน
แล้วตอนนั้นแบบว่าติดต่อกันยังไงแบบว่าเพราะว่าอินเทอร์เน็ตอะมันอาจจะไม่ทันสมัยเออใช้ได้ง่ายใช่ป่ะเหมือนตอนเนี้ย
ติดต่อสมัยก่อนอ่ะ ก็คือเวลาเราไปประเทศไหนเราก็จะซื้อซิมประเทศนั้นอ่ะ สมมติว่าเรา
อือหือ
ไปเข้าฟิลิปปินส์อย่างเงี้ย
อืม เออ
เราก็ซื้อซิมฟิลิปปินส์ใช่ไหมแล้วเวลาที่เรือมันวิ่ง ก็คือเวลาเรือสินค้าเวลาที่มันเข้าแต่ละประเทศอ่ะบางทีมันจะเข้าหลายเมืองสามเมืองสี่เมืองเงี้ย พอเวลาเราออกจากเมืองนี้ ไปต่ออีกเมืองนึงถ้าวิ่งผ่านเกาะของในฟิลิปปินส์นะสมมติยกตัวอย่าง
อืม
เราก็จะเอามือถือ มาหาสัญญาณแล้วก็ส่งข้อความกลับบ้านเออว่าเราอยู่นี่แล้วนะอะไรเงี้ยสมัยก่อนมันส่งได้แค่ข้อความอ่ะ เออประมาณเนี้ย
อือหือ
อีเมล ถามว่าถ้าหลายคนถามว่าเอ้ยแล้วอีเมลส่งไม่ได้เหรอก็จริงๆแล้วอีเมลอ่ะสมัยนั้นอ่ะเขาเอาไว้แค่ ให้กัปตันเขาส่งเรื่องงานอย่างเดียวลูกเรือ
เออเรื่องงานเนาะ
ส่งไม่ได้ก็คือต้องใช้วิธีนี้เอาแต่ว่าช่วงปัจจุบันเนี้ยมันดีมากแล้วเพราะว่า เรือหลายลำมีอินเทอร์เน็ตและยิ่งบางลำติดเน็ต
อืม
Starlink อ่ะโอ้โห ก็คือมันทำให้
อืม
เราอ่ะไม่เขาเรียกว่าระย ความสัมพันธ์กับครอบครัวระยะทางกับแฟนอะไรเงี้ยมันไม่น่าเป็นห่วง
ระยะทางไม่ค่อยเป็นอุปสรรคใช่ป่ะ เออ มันก็ keep contact กันง่ายเพราะมีอินเทอร์เน็ต
ใช่วิดีโอคอลได้อะไรได้ทุกวันเลิกงานมามันก็หายเหนื่อยแล้วแต่สมัยนั้น มันได้แค่ดูรูปภาพกับจดหมายอ่ะก่อนมาลงเรือเงี้ยแฟนเขียนจดหมายมาไว้แล้วก็มีรูปภาพถ่ายคู่กันก็มาดูถึงอะไรประมาณนั้นอ่ะ
โอ้โหย อือ หือ
โหมันก็9 ปี20 ปีเอาตอนนั้นนะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดแบบเราทำงานเออไอเนี่ยสายเรือที่ว่าเรือค้าเรือนอกอะ
อืม
แล้วเราถ้าเราไปจีบคนต่างประเทศอย่างเงี้ยได้ปะมีปะ
ได้
หรอ
อยู่ที่ความสามารถ
เคยคบหรอถามจริง
เอาจากประสบการณ์ส่วนตัวก็เคยคบอยู่สองประเทศมีฟิลิปปินส์กับ จีน ขอ
เอเชีย
เอเชีย
สเปคเธอก็คือ Asian girl อย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
ใช่
อ๋อมีปินกับ China
อืม
จะให้เล่าก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแกไปคลิปหน้าก่อนแม่งท่าทางจะยาว
อืม
อ่ะงั้นในฐานะที่เธอมีประสบการณ์เออเกี่ยวกับรักทางไกลเนาะ long distance relationship เนาะ ถ้าเกิดเธอจะแนะนำแบบว่า ซีแมนน้องใหม่หรือว่าคนที่จะมีความสัมพันธ์ระยะไกลอ่ะเธอว่าผู้หญิง แบบไหนที่เราควรจะหลีกเลี่ยงเออเพราะเหมือนคบไปมันก็เสียเวลาเปล่าคบแล้วเดี๋ยวเขาก็ทิ้งเราหรือคบเดี๋ยวก็เลิกกันอะไรเงี้ย
ผู้หญิงที่คนเรือควรหลีกเลี่ยงใช่ป่ะ
เอออะไรเงี้ย
ถ้าในส่วนความคิดของพี่นะ
อืมอืม ข้อหสตข้อหสตความเห็นส่วนตัว
ก็คือผู้หญิงที่ว่างอ่ะว่างแบบไม่มีอะไรทำว่างงานหรือแบบว่าเขาใช้ชีวิตเขาเรียกว่า
อืม
เวลาว่างเขาเยอะเพราะว่า ผู้หญิง แบบเนี้ยคือบางทีอ่ะเขาขี้เหงาง่ายพอเวลา เขาไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยแล้วมันมีแบบ ช่วงเวลาหนึ่งที่เขาคิดถึงเราเงี้ยเราอยู่กับทะเลแล้วก็เราติดต่อเขาไม่เขาติดต่อเราไม่ได้ หรือแม้กระทั่งเราติดต่อเขาไม่ได้อะบางที
อืม
มันก็จะมีบุคคลที่สามเข้ามาอย่างเงี้ยเข้ามาเห็นอกเห็นใจ เข้ามาจีเข้ามาอะไรเพราะว่าสมัยเนี้ยแอปแชทมันเยอะ เวลา เวลาว่างอ่ะเขาก็อาจจะไปเขี่ยไปเจออะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีการคุยกันนัดเจอกัน แล้วก็อาจจะทำให้มันมีความสัมพันธ์เขาเรียกว่าอะไรแทรกซ้อน
อืม
ก็นั่นแหละมันได้
เบบ นางเหลืองยังกิดไอ้ดีป่ะ ไอ้อะไรวะ ไอ้ อะไรกล้วยทอดอ่ะ
เลยมาแล้ว
อ๋อยอดเลี้ยวกล้วยทอดเอี้ยมชมพู
อืม อืมไปทอดนางเลิ้ง
รอบนี้กลับมาได้กินยัง
ยัง
ยังอ๋ออืมอ่ะกลับมาที่เรื่องว่างเออ ไอ้เรื่องว่างอ่ะฉันเห็นด้วยเพราะว่าเวลาว่างอ่ะมันจะฟุ้งซ่านเว้ยเออแล้วมันอาจจะแบบว่าคิดถึงอ่ะอยากได้ยินเสียงอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยถ้ามันอยู่ในภาวะที่แบบ
อืม
มันโทรไม่ได้เนอะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำงานอยู่หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันไม่อำนวยอะไรเงี้ย เออมันก็ไอ้สุญญากาศตรงเนี้ยแหละที่เราไม่สามารถติดต่อคนรักได้อะมันก็แบบเป็นช่องโหว่อะเออให้บุคคลที่สามอย่างเงี้ยเออแทรกเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม แล้วเธอเคยเป็นไหมล่ะ
ก็ฉันคบกับเธออินเทอร์เน็ตมันดีแล้วนี่ เสียงสูงเลยเลิ่กลั่ก
อืม <laughs>
เออเราไม่ค่อยมีปัญหาแล้วฉันยังไงฉันไม่ว่างเออ
อืม
ฉันเป็นคนไม่ค่อยว่างอย่างเงี้ยนะอืม
แล้วก็คนอีกประเภทหนึ่งก็คนที่เขาเรียกว่าวัตถุนิยมอ่ะ คือในสังคมเขามันมีการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งบางทีอ่ะ
อืม
จริงๆหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมันทำให้ เขาเรียกว่ามันมีเป็นมือที่สามที่ทำให้คนเรือกับ คนบกคนรอเนี่ยต้องเลิกกันก็เพราะว่า พอสังคมเขามีการเปรียบเทียบอ่ะบางคนอ่ะมีแฟนเป็นลูกเรือแบบ พี่ซึ่งมีรายได้น้อยนู่นนี่นั่นเงี้ย
อืม
สังคมของเขาก็จะแบบว่าเออเนี่ยแฟนซื้ออันนี้ให้นี่ให้อะไรเงี้ย จนสุดท้ายปุ๊บไอ้เราให้อย่างแบบที่คนฝั่งเขาให้ไม่ได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่ง
อืม
ระยะทางมันไกลด้วยอ่ะด้วยความที่ว่าเหมือนกับมีก็เหมือนไม่มีใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เออเขาก็จะสู้แบบโอ้กูไปหาคนบนฝั่งดีกว่า เข้าใจปะล่ะ
แต่เอาจริงฉันว่าถ้าแบบว่าอวดของหรือว่าแบบว่า เออแฟนเราซื้อมือถือใหม่ให้อะไรเงี้ยสมมติฉันมองว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม
เออแต่ว่ามันเข้าใจว่าถ้าเกิดแบบมันเยอะอ่ะมันก็ เปลืองอะเนาะ <laughs> มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ใช้มีค่าใช้จ่ายสูง
มันคือมันเปลืองมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าข้อเปรียบเทียบมันจะเพิ่มมากขึ้นไงจากที่แบบว่า
อืม
มีแฟนก็เหมือนไม่มีอยู่แล้วอ่ะแล้วบวกกับที่ว่าบางที อยากได้ของอะไรก็ แฟนก็หาให้ไม่ได้หรือต้องรอต้องอะไรเงี้ยกับ ใช่ป่ะกับอีก คนบนฝั่งที่บางทีที่เขาแบบเฮ้ยต้องการทำคะแนนอ่ะเขาก็ยอมทุ่มยอมเปย์ทำให้เลยอะไรประมาณเนี้ยคือมันก็มี
อืมแบบอ๋อถ้าคนมันบกเขาเออทันทีเนาะก็แบบว่า
มันมีมันทันที
ใช่เพราะมันเจอกันได้ตลอดแล้วมันก็เสิร์ฟได้แบบ
ใช่ ใช่ ใช่
ทันใจมากกว่า
ใช่ นั่นแหละมันมีของแบบเนี้ย
อืม
ก็เจอมาแล้วถึงเอาเคสที่เล่าให้ฟังมาเจอนั่นแหละ เออถามว่า
หมดตัว
ไม่ใช่ว่าไม่มี ไม่ใช่ว่าไม่มีไม่ใช่ว่าไม่มีเงินจะซื้อให้แต่แค่บอกว่า รอก่อนได้ไหมเออเดี๋ยวพี่กลับไปพี่พาไปซื้อ
เหรอ
ด้วยความที่ว่าเหมือนกับ
โอ้ my god
เราอ่ะก็คืออยากมี feel ที่แบบว่า
อืม
เฮ้ย พาแฟนไปซื้อของไว้ นู่นนี่นั่น take care อะไรอย่างนี้แต่ว่าเขารอเราไม่ได้
take care take care
คือเขาต้องการเดี๋ยวนั้นเวลานั้นอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ เธอถึงเคสอันนี้ยังที่ประมาณว่าแบบเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับอะเธอถึงขั้นนั้นยัง
ก็เคยนะ
My God <laughs> โอ้เหรอ
ก็มี
เออ เออ
มันก็มีแหละเพราะว่าอยู่เรือสินค้ามันอยู่นาน
เออเด้อ
เออ มันเขาเรียกว่าด้วยความว่าเราก็ คนเรามันมีแฟนมันก็อยาก take care นะด้วยความว่าอ่ะกูอยู่ไกลเว้ย
อืม อืม
สิ่งที่เราจะให้ได้ก็คืออะไรอ่ะเธอเอาไปซื้อก่อนก็ได้เธออะไรก่อนก็ได้
อ
เออืแต่พอเวลาเรากลับมาบางทีเขาก็ไปมีคนอื่นมันก็มี
ม
ก็หลายเคสอ่ะ เออ
ประสบการณ์มันก็สอนเรานะพ่อหนุ่มอย่างเงี้ย
อืม โอ้สมัยนั้นเพลงไงนี่ดัง
เป็นไง
อะไรน้ำตา อะไรรองเท้าหน้าห้องอ่ะของอะไรสายันนิรันดรมั้งโอ้ก็นี่ก็เจอมาแล้ว
อืม
เออนั่นแหละแต่ค่อยเล่าให้ฟัง
เก็บไว้
อาจจะ
<laughs> ท่าทางจะเยอะว่ะ
เออ
อุ้ยตายอ๋อเหรอ
อืม
อืมแล้วอย่างนี้เธอว่า มันมีอะไรบ้างที่จะสามารถรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้แบบเออให้ relationship ของทั้งสองฝ่ายเออยังแข็งแรงอะไรเงี้ย
จะว่าเงินมันก็ไม่น่าใช่ว่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
ใช่ค่ะไม่ต้องปฏิเสธ
เพราะว่า เพราะว่า อืมเพราะว่าทาง
เงินช่วยได้เงินช่วยได้
เงินน่ะมีส่วนก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าการรักษาระยะมากกว่าในความคิดพี่นะเพราะยิ่งเขาเรียกว่าสมัยเนี้ยเรือหลายๆลำอ่ะถ้าเกิดเขามีอินเทอร์เน็ตอ่ะการรักษาระยะมันก็จะ
อืม
รักษาระยะนี้มันก็คือเหมือนการติดต่อสามารถ
มัน keep contact ง่ายขึ้น
ติดต่อได้ตลอดที่ contact ได้เออ
อืม
ให้เขาไม่ลืมเราประมาณเนี้ย
อืม แต่ใดๆมันก็ เหมือนกับมันก็เป็นที่ความมั่นคงของจิตใจทั้งสองฝ่ายด้วยใช่ปะ
อืม ใช่
คือเธอจะมา blame ทางบกอย่างเดียวไม่ได้ว่าแบบว่าเหงาก็เลยไปมีคนใหม่อะไรเงี้ยฉันว่าคือ seaman แบบแซบๆ seaman สับรางเก่งๆอะก็มีเหอะเขาทำไง
ก็มี
เคสที่แบบ มีแฟนมากกว่าหนึ่งเขามีแบบไหนบ้างเออมีแบบเลี้ยงวะเลี้ยงเด็กเนี่ย
ก็ยอมรับว่ามี
หรอ
เออใช่
ยังไงไงสมมุติตัวจริงอะโนหนึ่งอะอยู่กรุงเทพ
ก็บางทีก็แบบว่าอ่ะมัน
นี่เธอจะขายเพื่อนทั้งวงการหรือเปล่าวะเนี่ย
เออว่ะกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าแบบถ้าพูด
ไม่เราไม่ได้เอ่ยชื่อเราเล่าเคส
เออ
รวมๆอย่างนี้
เอออันนี้คือไม่เอ่ยชื่อเนาะ
อืม
มันก็มีอันนี้คือ
เอาเล่าเคสรวม
ถ้าเกิดว่าอ่ะคนที่เจ้าชู้อันนี้คนที่เจ้าชู้ก่อน
ๆเออเจ้าชู้อ่ะเออ
ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะว่าบางที ก็ไม่อยากจะเอาเรื่องนี้มาเป็นคอนเทนต์หรอกแต่แค่ว่า เขาเรียกว่าอะไร อ่ะนะฟังก็ถือว่าฟังเป็นนิทานแล้วกันก็บางคน ถ้ามี เขาเรียกว่าถ้ามีกิ๊กเนาะ
อืม
ก็เวลาเรือเวลากลับมา กลับมาพักที่บ้านอย่างเงี้ยไอ้ คนพวกนี้บางทีเขาก็จะมีอบรมบ่อยหน่อย
อืม
อบรมบ่อยก็คือแบบ
ใช่ใช่เซอร์หมดอายุอ่ะ
เออ เซอร์หมดอายุก็จะมาอบรมแล้วก็อาจจะ
อืม
วอกแวกไปที่อื่นบ้างอะไรบ้างเงี้ยอืมแต่ว่า
อ๋อก็คือเอาเรื่องอบรมอ่ะ มาอ้างง่ายๆเลยอะตรงๆค่ะคือไม่ต้องถนอมน้ำใจค่ะหนูเล่าแล้วก็เล่าให้ตรง
เออ
อ๋อก็คือเอาเรื่องอบรมมาอ้างแต่จริงๆก็คือไปหา เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อย่างนี้
ก็อาจจะมี
อ่า
แต่ก็
กรณีที่หนึ่ง
เออกรณีที่สองก็
เออ
อย่าง พวกที่เรือใกล้ฝั่งอ่ะทำงานเรือใกล้ฝั่งอ่ะ
อืมเข้าฝั่งบ่อยเหรอ
เข้าฝั่งบ่อยหรือแบบเรือวิ่งอยู่ในประเทศสายในพวกเนี้ย
เออ เออเออใช่ใช่
เขาก็
ยังไง
บางทีเขาก็อาจจะ มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเอ้ยมีเบอร์สองเบอร์สามอะไรเงี้ยมาหาที่เรือบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเบอร์หนึ่งเขาก็อยู่บ้านประจำเขาอยู่แล้วถูกต้องไหมมัน
เออ เอออยู่คือมันอยู่ไกลอ่ะ
ก็จะมีแต่อย่างที่บอกว่า
อ๋อ
มันก็จะพูดว่า มันก็นั่นแหละมันจะมีอยู่สองวิธีนี้แหละที่ว่าที่จะมีแต่ว่าคนเรือ ส่วนใหญ่มีไหม ก็ไม่อยากพูดว่าส่วนใหญ่มี <laughs> แต่ก็คิดว่ามีบางคนแล้วกันบางคนที่ว่าเขายังชอบ
อืม
อะไรแบบนี้เออชอบอะไรแบบนี้เพราะว่า
อืมอืมใช่ใช่
มันเป็นสีสันในชีวิตเขาเนอะเราว่ากันไม่ได้หรอก
ใช่ใช่แล้วเอาจริงอ่ะ ถึงจะไม่ว่าอาชีพอะไรบกหรือเรือคือความเจ้าชู้อ่ะเออหรือการมีรสนิยมชอบคบหลายๆคนอ่ะมันก็เกิดได้ในทุกเคสอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
อืม ตึงแล้ว <laughs> ตึงเครียดแล้วเริ่มแบบแม่งระแวงว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถูกแล้ว ไม่ที่ไม่ของฉันเนี่ยที่เครียดเพราะว่าเพื่อนร่วมอาชีพจะด่ากูบ่อย <laughs> ไม่แต่คืนเนี้ย
ไม่ฉันไม่รู้ว่าเขาทำอะไรประมาณนี้มีอีกไหม
เออ
<laughs> เราอยากรู้
ไม่หรอกมันก็หลักๆมันก็ประมาณนี้แหละแต่อย่างที่บอกว่า
เออ
ส่วนใหญ่แล้วทำเวลาทำงานหนักทุกคนอ่ะบางทีความ เขาเรียกว่าอะไรการ relax ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนก็ต้อง ต้องการอย่างนั้นแบบนึง
อืม
ต้องการมีอะไรมันกระชุ่มกระชวยแบบนึงอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่
อืม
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 นั่นแหละ
อืม งั้นคลิปนี้แค่พอแค่นี้ก่อนเออ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรื่องไหนที่เราติดไว้เดี๋ยวเรา มาเล่าต่อนะคะ ส่วนใครที่มีคำถามแล้วก็อยากให้เราถามพี่กวางนะก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ
ก็ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็ คอมเมนต์ไว้แล้วกันถ้าตอบได้ก็จะตอบแต่ว่า
อืม
อะไรก็ตามที่พูดไปแล้วกระทบถึงเพื่อนร่วมอาชีพ <laughs> มัน
ถึงกับต้อง
อาจจะเดือดร้อนต่อครอบครัวก็ขอโทษด้วยครับขอโทษ
<laughs> ถึงกับต้องมีหมายเหตุกันเลยทีเดียวเชียว
เออ แต่ก็ แต่ก็อย่างที่บอกว่าเป็นคนส่วนน้อยที่เป็นแบบนั้นอ่ะ
ใช่แล้วเอาจริงอะถึงตอนนี้ <laughs> ถ้ามีชาวช่องที่เป็นสาวๆอะไรเงี้ยแล้วแบบอุ้ยฉันกำลัง in relationship กับซีแมนหรือแบบว่า เออฉันกำลังอยากจะเปิดใจเริ่มคบอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆมันมีวิธีเช็คได้ใช่ไหมอบรมก็เช็คได้
เช็คได้
เราก็เช็คกับ
ทุกอย่างมันเช็คได้หมดอ่ะ
สถาบันดิเออว่าเขามีตารางอบรมอันนี้เปล่าอะไรเงี้ยจริงๆหรือถ้าว่างอ่ะ <laughs> ก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ย
แต่สิ่งที่อยากจะบอกเลยนะว่าถ้าเกิดผู้หญิงที่กำลัง คิดจะคบกับคนเรือเนี่ยอยากจะบอกว่าอย่างหนึ่งคือ คนเรือมันเป็นคนที่หาเงินเก่ง ถ้าเธอเก็บเงินเก่งด้วยนะชีวิตมันไปไกลมาก
อืม
ชีวิตของทั้งคนรอและคนเรือจะแบบคูณสองเลยอ่ะ
อืม โอ้โหมีความคนรอเอออาจจะ
เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิด คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะ คนเรือจะเจอแต่คนที่แบบ เขาหาเงินเก่งอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ไปเจอคนใช้เก่งด้วย
อืม
มันก็เขาก็จะเหมือนกับชีวิตมันก็มันไม่ได้โตอ่ะ เออมันไม่เสมอตัวก็ติดลบอ่ะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดคุณที่เป็นแบบว่าอยากมี ชีวิตที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินเก็บตังค์เนี่ยกล้าพูดเลยว่าคบกับคนเรือ คุณเก็บอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเขาหาเองรับรองแป๊บเดียว
เออ เอออ่ะ
สร้างได้
ช่วงท้ายขายของอย่างนี้ขายข้อดีอะไรอย่างนี้
ใช่ อันนี้เรื่องจริงอันนี้มาจากความเป็นจริง
เออ
ไม่เชื่อถามเนี่ยคนข้างๆผมดูจริงไม่จริง
<laughs> อันนี้ก็เก็บบ้างใช้บ้างค่ะเก็บถ้าเรามัวแต่เก็บเมื่อไหร่เราจะได้ใช้อย่างนี้ก็
<laughs>
เก็บบ้างใช้บ้างเออ
ใช่
เอองั้นคลิปนี้เรา แค่นี้ก่อนละกันเนอะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบา ย